ทั้งภาคอีสานเราเนี่ย พื้นที่ชลประทานยังไปได้ไม่ครอบคลุมเรารู้ไหมว่าเรามีพื้นที่ชลประทานเข้าถึงคือพื้นที่เพาะปลูกในภาคอีสานเนี่ยประมาณ64ล้านไร่ จาก147ล้านไร่ ทั่วประเทศที่เป็นพื้นที่เพาะปลูกมาอยู่ในอีสานทั้งหมดเนี่ย64ล้านไร่ มีชลประทานเข้าถึงแค่กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่ยัง จำไม่ได้ <laughs> ไม่ถึง 10% ในอีสานยังไม่ถึง 10% แต่ในหนองคายเนี่ยเมื่อสักครู่รองเดชอธิบายให้พวกเราฟัง เรามีพื้นที่ชลประทานถึง 27% นะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้อง ภูมิใจแต่ว่ามันก็ยังแค่ 27% เราอยากจะให้มันครอบคลุมถึง 100% ในที่สุด นอกจากท่านอธิบดีกรมชลประทานแล้ววันนี้เรายังมีอธิบดีกรมการข้าว พี่โจณัฐกิจ ของทิพย์ มือปราบใครนะ <laughs> เป็นข่าวดังเมื่อปีก่อนนะคะ พี่โจนี่ก็มาทำเรื่องของพันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ศูนย์ข้าวชุมชน ทั่วประเทศไทยในภาคอีสานในจังหวัดหนองคายเราก็เร่งทำเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่า ภาคการเกษตรนะคะ จะ มีผลผลิตดี มีรายได้ดีพวกเราขออะไรบ้าง เราขอก็น้ำถูกไหมอย่างที่ขออธิบดีกรมชลน่ะขออะไรขอดินดินที่ดีเรามีอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาด้วย พี่ไหเนี่ยค่ะดร.ทวีศักดิ์ ขอน้ำดีขอดินดีแล้วก็ขอเมล็ดพันธุ์ที่ดีถูกไหม ขอแค่นี้ จะปลูกพืชปลูกอะไรก็ขอเมล็ดพันธุ์ที่ดีและที่ขอเพิ่มเติมไปกว่านั้นก็คือขอให้ต้นทุนมันถูกใช่ไหมคะ